ใจคนไทยด้วยกันครับ
เอาเอาเอาถังหนัก
พี่ชายพี่ชาย
เอาไว้ไหนเนี่ย
วางไว้ไหน
มามาดูห้องนอนเขา
แล้วของก็ยังไม่ได้เก็บ
เอายังไม่เก็บของ
ยังห้องดีไหมห้องน้ำอันนี้อันนี้ห้องใหญ่มีห้องน้ำในตัว
ห้องน้ำมีตัวด้วย อุ้ยมีอ่างด้วย
อ่าอ่า นู่นห้องนู้นด้วยเรื่อง
นี่ครับ ลักษณะบ้านเป็นบ้านตู้คอนเทนเนอร์เป็น
ตัวในตัว
รูปลักษณ์ แบบว่ายาวไปเลย โอ้นี่มีห้องนอนอีกสองห้องเหรอ
ห้องนอนอีกสองห้องครับนี่ห้องส่วนตัวห้องนี้ห้องของลูกสาวของลูกสาว
ไม่ไม่
เอาใหม่ไม่ฮะใหม่ใส่ต้มแซ่บนะ
อ่า
ว้า
ลองเมืองครับลองเมืองแสบบ่แสบ
โอ้ยเห็ดบาปอะไรวะ นะย้ายของเสร็จกับข้าว
กับข้าว
มาครับมามาตำบักหุ่ง
กับมุงน้ำกันพัก
ต้มสมข้างใน
ต้มซุป ลักษณะบ้านก็จะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยยาวไปเลย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับจะพามาดูบ้านใหม่ ของน้องที่ย้ายมาอยู่ใหม่ เป็นบ้านเขาเรียกบ้าน บ้านตู้คอนเทนเนอร์นะครับ กำลังเก็บของเพิ่งย้ายของเข้ามานะครับยังไม่ได้เข้ามาอยู่เลย
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำข้างใน
ดูอวดห้องน้ำเหรอ เดี๋ยวพาเดินดูใน รอบๆบ้านก่อน ลักษณะบ้านเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยเข้ามาดูในบ้านอีกทีนึง
เอาฟิตไว้นี่ก็ได้พี่ตรงหน้าประตูตรงปลั๊กนั้นก็ได้
เอาหน้าประตูเหรอ
ครับ
ไว้ข้างหน้าเลยเหรอ อ่าแล้วจะพาดูลักษณะบ้าน เป็นบ้านเหมือนตู้สี่เหลี่ยมยาวๆนะครับตอนนี้กำลังขนของเข้าบ้านอยู่ มาดู สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเรามาย้ายบ้านกัน เดี๋ยวจะให้ดูฝั่งโน้นลักษณะบ้านเหมือนกัน เป็นบ้าน อย่างนี้เลย บ้านเขาเรียกบ้านตู้คอนเทนเนอร์ ลักษณะ เอายกยกยกช่วยช่วยกันยกเร็ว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 
โอ้นี่ออกก้อนตัว
เอาที่นอนออกกันก็ได้เดี๋ยวค่อยเอาฟิตลง เดี๋ยวขอเวลา ยกของก่อนแป๊บหนึ่งครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้เรามาย้ายบ้าน
เรามาย้ายบ้านเพื่อนครับย้ายบ้านเพื่อน
เนี่ย
หมู่บ้านหมู่บ้าน
มันเรียกเอาแน่นอนว่า
เออมาบ้านเพื่อน
ลัก
มันตลาด
มาเยี่ยมบ้านใหม่
มาเยี่ยมบ้านใหม่เยี่ยมบ้านใหม่บอสให้ย้ายหลังนั้นเป็นของเม็กซิกันเม็กซิโกอยู่
ครับ เรามาดูลักษณะบ้านกันเดี๋ยวขอเวลายกของเข้าบ้านก่อนแป๊บนึงครับ
เออ
ครับย้ายบ้านใหม่ครับย้ายบ้านใหม่ย้ายบ้านใหม่
มามา ย้ายบ้านย้ายบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูท่านไหนได้อยู่
ไอ้ของหนักเลย
ย้ายบ้านใหม่ครับ
เออของ
กูท่านไหนได้อยู่อีกอีกวะนี่
น้ำใจคนไทยด้วยกันครับ โอ้มีแต่พี่ชายพี่ชาย
โอ้ยเอาเอาก็เอาของหนัก
วางไว้ไหน
เอาไว้ไหนเนี่ย
พี่ชาย
ก็นี่แหละ
วางไว้นี่ก่อนก็ได้พี่ไทย
ไอหัวแดงๆนี่ก็น้องชายครับ
เอาลงก่อนข้างหนึ่งลงก่อนข้างหนึ่ง
ตัว เปรี้ยวเลยตัวเนี้ย
ตัวเนี้ยเลยโอ้ทับ
เปรี้ยวยังน้ำบ่ได้อาบ
ไปขอเมียเมียบอกอาบน้ำก่อนค่อยไปสักหน่อย
แต่มือเศร้าแต่มือขึ้นแต่มือขึ้น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกก่อน
ว่า
สายไฟ โอเค
โอเค
สภาพมันบ่เป็นบ่เป็นตาใส่ได้เด้ตู้
เออแล้วไอ้ต่อไม่เอามาทำไมวะเนี่ย
เสียป๋าตัวเป๋าอะไรหลาย
เอาไว้แช่ปูแช่ปลาไงพี่ไทย
ว่าจะแซ่หนัง
เปิดประตูล็อกเกอร์ตัวเนี่ย
เออ
เอาไป
เปิดไม่เข้า
ไม่มองไว้ทั้งในไม่มองไว้
เออ
หนาวอากาศหนาว
กูจะไม่กินเราแล้วมันก็ย้อนของมีดล่ะ
หนาวไหมคะหนาวไหม
ค่อย
หนุ่มๆชายชะกันทั้งนั้นเลยมา
ผู้ชาย ผู้ชายผู้ชายทั้งนั้น
เฮ้ยเลลี่เลลี่
ละเล็กลี่อย่างพ่อใหญ่
ไปไปยุกเอาจากรถสองคันนะให้เซ็ตก่อนนะ
หมดยังฝั่งนู้น
อยาก เดี๋ยวสองคัน ไปตามมา หนาวก็หนาวครับ
สดชื่น
คือคลื่น
อาหารเอากินเท่านั้น
เอานั่งนี่กูอยู่พร้อมนี่
เอานั่งกินเท่านั้น
เอาเอามาทำไมนี่
เอามานั่งกินเบียร์นี่เห็นว่าซุ่มมัน เอาโต๊ะไงมาวางบาทเท่า
จัดไปอ้าว
โอ้ยขนาด
เลิศ มุมนี้เธอจองบ่
เออจองเลยเด้เก้าอี้เอามาพร้อมเลยเออ
กูสิเอาเสื้อกูดอกมา ก็ยีทำตัวมา
เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูบ้านข้างในไปไปชมบ้านกันข้างในกัน
Let's go
ไป let's go
อ่ะมากับเจ้าของบ้าน
ประตูประตูก็อยู่หันประตู คือว่าไทยเขาบ่ทางหน้าพี่
แล้วเข้ามุมนี้
เฮ้ยเราต้องเข้าฝั่งนี้ก็ได้นะโอ้ยมันบ้าน
เอาทางนี้ก็ใส่ทางนะ วันนี้เราเอาของเราเลยเดี๋ยว
มา เข้าห้องเราเลย ปึ๊บ อืม
เก็บรองเท้า
อันนี้ชั้นวางรองเท้าเขา
เครื่องซักผ้า
อันนี้จะเป็นเครื่อง ซักล้าง มามาดูห้องนอนเขา
แล้วของก็ยังไม่ได้เก็บ
เอายังไม่เก็บของ
ยัง
แล้วก็บอกว่าเอามาตั้งแต่เมื่อวานละ
มาเมื่อวานไม่ได้นอนนี่ไงพี่ไทยขนมาไว้ก่อนไงของแบบว่ามันจะได้ไม่หนักไง
อ๋อ เรื่องห้องสวย
ห้องดีไหมห้องน้ำอันนี้อันนี้ห้องใหญ่มีห้องน้ำในตัว
เออห้องน้ำมีตัวด้วย อุ้ยมีอ่างด้วย
อ่างอ่าง
อ่างอย่าทำอะไรอ่างนะ
ไอ้เดี๋ยวติดอ่าง
<laughs>
ห้องนู้นห้องนู้นห้องนู้นอย่างสวย
นี่ครับ ลักษณะบ้านเป็นบ้านตู้คอนเทนเนอร์เป็น
เอาใหม่ยังยังยัง
รูปลักษณ์
โซนในครัว
แบบว่ายาวไปเลย อันนี้จะเป็น
โซนทำกับข้าวนะ
ห้องครัว ห้องกับข้าว อะไรนี่นึ่งข้าวเลย
หนึ่งข่าวหนึ่งข่าว
โอ้ค่าขนาดนอกบ้านเพื่อนนอกเป็นตะยูอ่ะ
บ้านเป็นไง
เขาถูบ้านแล
โอ้
เขาถูบ้านแล้ว
้ว
ย
เฮ้ยถอดรองเท้าด้วยเฮ้ย
เขาไม่ใช้เปิดเปิดทั้งนอกก่อนเนาะ
ว่าน่าเลยเสียฟังอีข่อยมากเก๋
<laughs> เอา
โอ้ย
เป็นบ้านอย่างยาว
กำลังเมีย
โอ้นี่มีห้องนอนอีกสองห้องเหรอ
ห้องนอนอีกสองห้องครับนี่ห้องส่วนตัวห้องนี้ห้องของลูกสาวของลูกสาว
ห้องลูกสาวห้องเล็กห้องเล็ก มาดูอีกห้องหนึ่งห้องใหญ่
ทั้งคน
โอ้ห้องน้ำ
แล้วก็คน
ห้องน้ำสวยแล้วก็อีกห้องหนึ่ง ยาว ไหนก็มีอะไรครับ เป็นตู้เสื้อผ้า นะครับ
เอาผมมา
เป็นเขาเรียกว่า เป็นลักษณะว่าอันนี้คือสวัสดิการที่ทางบริษัท หรือทางที่สวนเขาจัดให้นะครับ ของพนักงานนะครับ คือมีบ้านพักนะครับ เป็นสัดเป็นส่วน
โอ้ยอยู่ลุย
อยู่กันหลายคนนะครับแต่นี่ลักษณะบ้านก็จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นบ้านตู้คอนเทนเนอร์ เป็นบ้านยาวนะครับ ยาวแล้วก็แบ่ง
ไปแล้วไปเอาของเจ้าของก่อนเลย
ล็อกเป็นห้องห้องนอน นะครับ แต่บ้านหลังนี้ก็เป็นทั้งหมดสามห้องนอน แล้วก็มีห้องน้ำสองห้องห้องน้ำนะครับ แล้วก็มีห้องครัว แล้วก็มีห้องห้องโถงแบ่ง
มาเนี่ย
ก็อยู่กันสบายครับ
เดี๋ยวมานั่งฟังเดียวเลย
เออพี่เราของออกไปละ
นี่
เดี๋ยวค่อยๆเก็บกันก็ได้
เอาเดี๋ยวเอาของเย็นของแช่ลงก่อนนะพี่ไทย
เรียนมาเบีย
เออ เอาที่แช่ไว้กัน ตู้ฟิต
ลงลงไปก่อนยัดยัดไป
อันนี้พี่ยกใส่ท้ายกระบะกลับบ้านได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย พริกพริกพริก
ว่าหล่น
เออ
ล้นชัวร์จ้ะ
ตู้ฟิตอันนี้มันเล็กกว่าตู้ฟิตอันนั้นนะ
ใช่
มาครับรอบบ้านรอบบ้านข้างนอกมองมองกินเบียร์มองกินเบียร์บ้านเฮาเอิ้นมองกินเบียร์ เนี่ยเห็นว่านั่งกินเบียร์บ้องบ้องยังสองสามคนแหละเออ
นี่ครับระเบียง มีระเบียงหน้าบ้านสวย
มีระเบียงมันมองกินเบียร์แม่นบ่
มองกินเบียร์ครับ
มอง
มันเป็น
พี่น้อง
กินเบียร์
พรีเซนเตอร์ครับเป็นพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์
<laughs> มันเป็นการแสดงกันวะ
กองแกงเห็นว่ากองแกงกองแกงนี่แหละ
งองแกงงองแกง
เป็นพรีเซนเตอร์
อืม ปลูกผักได้นี่ หลังบ้านหน้าบ้านนี่เนาะ
ได้ครับถอน ถอนหญ้าออกแล้วก็
เออ
สามารถปลูกได้
แต่ก็ว่ายาเขาตัวใหญ่กว่านี้ครับ
<laughs>
แม่นบ่เฮียเนาะ จักสิว่าหยังวะ เป็นตาอยู่วัน
บริเวณรอบๆบ้าน
ว่าเป็นตาอยู่วันหลังเก่ามันอีก
ครับ
เนี่ยมันห้องมันห้องกว้างห้องห้องที่นอนมันแห่งกว้างเนาะ
เออ มีห้องน้ำในตัวเนาะ
อากาศดีอากาศดีมองที่นั่นกว้างบ่ได้หรอกมองที่เรากว้าง
กว้าง เออ แมนอยู่
ว่าจะดวงไม่เจียวมายังไง
เอายาดอง
ดวงไม่เจียวก่อน
บอก บอกให้มันทำหลังคานี่ เอาหลังคาไปใส่นี่
เออเอาไอ้
เออ ทำหลังคาไอ้ต๋อม
พยางพยาง ฮะ
ทำหลังคานี่ ได้เลย
ตอนนี้ไหมเหรอ
ตรง จอดรถเนี่ย บอกให้บอสซื้อให้นะเนี่ย เอารถมาจอด ซื้อคืน
มันก็บ้านหลังนี้เลยแต่เขาขายแล้วเขาขายลงรถก่อนเอ้ปล่อยเช่าลงรถก่อน เย้บักคักเลยลงรถ
ตู้หมานี่คือที่ไว้เก็บของแมวต๋อม
แม่นครับ
นี่แหละครับ ลักษณะบ้าน ลักษณะบ้านก็จะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย ยาวไปเลย ยาว นู่น เขาเรียกบ้านตู้คอนเทนเนอร์นะครับ จะเป็นยาวอย่างเงี้ย แล้วก็แบ่งซอยเป็นห้อง ครับ เหมือนกันเลย แถวๆเนี้ย มีบ้านเป็นหลังสวยๆ เยอะอยู่ บ้านหลังใหญ่ๆ อันนี้เป็นหลังบ้าน แล้วก็มีโรงรถ อันนี้โรงรถ โรงจอดรถ ลักษณะบ้าน ตู้คอนเทนเนอร์ครับ
คอนเทนเนอร์
ตู้คอนเทนเนอร์เขาบอกว่าอย่างนี้แหละ ยาวเลยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมันเป็นแต่หูแย่
นะดูพ่อครัว
ต้มแซ่บครับต้มแซ่บวันนี้เมนูต้มแซ่บ
ต้มแซ่บเอาแรง
ต้มแซ่บ
เอ้ย
ต้มเครื่องใน
ต้มข้างในแซ่บๆเลย
แซ่บจวดๆ ต้มแซ่บขอนแก่น
ฮะ
ต้มแซ่บขอนแก่น
หน้าไม่สวย
หน้าไม่สวยดู แม่ครัวสับมะละกอครับ ตามสไตล์
ไทยอีสานฮะ
ไทยอีสานบ้านเฮา
อีสานนครพนม
ไทยนครพนม
ลาวนครพนม
ไหม แซ่บๆนำกันครับพี่น้อง
นัวนัว
นัวนัว ว้าว
ไปเอาแม่เฮ้ยไป
ของดี
ต้มแซ่บต้มแซ่บ
พี่ไม้
ร้องเพลงเพราะ
ร้องเพลง พี่ไม้ต้องสุดยอดที่สุดแล้ว
โอ้ยใส่ผงนัวเยอะแท้ตอม
ไม่ได้เยอะ ของพี่ไม้เขาดี
ไงพี่ไทย
นะ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลาย
ฮักไอ้ไม้ฮักไอ้ไม้ แซ่บอีหลีแซ่บแซ่บ บ่ได้โฆษณาแต่ติดตามไอ้ไม้ตลอด
นั่นไปใช่หรอ ไม่ใช่ไปมันลงผมไปแล้วมันมันไปผม
น้องเอาไปวางแล้ว แซ่บ
ตุ่มแซ่บ แซ่บพอไหม
ใส่เปลือยไปแล้วใส่ปะ
เปื่อยไหม
ใส่เปลือยหมด
อ๋อละลายในปากแม่
ไม่ได้เคี่ยวนะ
ไอ้ไหมไอ้ไหม
ไอ้ไหม
เว้นไหมไทยนี่ไม่พี่ลมพร ไม่ไม่โอ้
เอก ไอ้คอง สดน้ำปลาวะประคอง
ล่างไตล่างไตล่างไต
ล้างไต
แกแกตะคิวแกตะคิว
ล่างไต
โอ้โห สดน้ำปลามานี่
ไม่ก็
มึงมึงมึง
เลือดฟ้าน้ำลมยังไง
เขาให้มือละซ้อน มันขวดบ่ได้
จะไปเบิ้งซ่องไหน
ส่องใดวะไอ้บอกให้กินน้ำปลาสดน้ำปลาเนี่ย
เป็นทหารเขาให้กินมือมือละซ้อน
แมนโย
มันต้องอย่างนี้พี่ไทย
พริกน้ำปลาครับ
มันต้องพรีเซนเตอร์เป็นไอ้ ผู้ บริโภคของนะ เดี๋ยวก่อน
ไปได้เลย
เบียร์
รอเอก
เบียร์มีรถไอ้ของ
เอกพิสูจน์ว่ารสชาติเป็นไงเอก
หลังไอ้
ฮะ
ไอ้ซื้อมาเบียร์
ต้มสมนะพอเลย
บ่ได้บ่ได้ไปวะ
ไอ้ซื้อมาไปกินแม่นี่แม่
นะ
คนละอย่าง
อยู่หลังรถคนขับ
บริยามเปื่อยโพดเนี่ย
บอกอยู่หลังรถคนขับเนี่ยไอ้ซื้อไปน่ะ
ต้มสมข้างในงัวพอเลย
ต้มต้มเหมือนไง วันนี้ก็ต้องใส่ดีให้มันขมเป็นวะ
เขาว่าต้มขมในห้องต้มสม
ต้มต้ม
เดี๋ยวหน้าเนาะ
ปลาแดกใส่เองไหมครับ
อยู่หลังคนขับ
มันวะ
ไง
ไอ้ไอ้ไหมไอ้ไหม
ไม่ไม่
เอาใหม่
บ้านพี่ไหม
ไม่ฮะไม่ใส่ต้มแซ่บนะ
อ่า
ว้า
ลองเมืองครับลองเมืองแสบบ่แสบ
โอ้โหใส่
เมื่อกี้แตกก็หักออกแล้วกูมาแรกนี่
ของเขาดีจริง
กองก่อน เออ ใส่ต้ม
ได้แล้วเดียว
ใส่ต้มแสบเบิร์ดแล้ววะ
เป็นใครแล้ว
ๆอืม จักไปทางไหนแล้วไปทั่วที่แล้วมัน
กินได้มั้งเนาะกู
กระทะไฟฟ้าเขาเรียกมาข้างมันเป็นใครหรอ
อ่ะย้ายของเสร็จกับข้าว
กับข้าวมาครับกับข้าว
กับข้าวกับข้าวครับกับข้าว
โอ้ย
ก็ข้าวเหนียวเป็นไงเป็นได้กินบ่เป็น
ไปเจอตัวเองเลย
ข้าวเหนียว
ได้กินบ่โอ้ย
คืออยู่คือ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 
หน้าบ่ได้ดำแต่ว่าได้ไม่กินข้าวเหนียวกินซื้ออย่างเดียว
ข้าวเหนียวส้มตำ ซื้อข้างอย่างเดียวเนาะ
คนขายแรงงาน
มาครับมามาตำบักหุ่ง
กับหมูน้ำกันพัก
ต้มสมข้างใน
ต้มซุปฮะ
บักแตงยังเนี่ยเขาเอิ้น
ฮะ
บักแตงน้อย
บักแตงน้อย
ไปไงทอพี่ <laughs> บักแตงนี่บักแตง ไปเรื่อยๆ
รับแล้วรับแล้ว
นัดนัดกันเนี่ยทำไมสิเล่นยังกันนำมาท่าน
เอา
ขึ้นมาท่านลูกนางนั่งกลางกัน
ไงช้อน
มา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 แบบเลยนัดเลย
เอามาทำเลย
บ้านยังไงเด้อบ้านนี่ เอ้ยเนาะ ง่ายบ้านนะครับ
ขนของ
เรื่องมันใหญ่ดีว่ะ
ไม่ใหญ่อีหลีตัวนี่
ค่ะ ย้ายจริงๆค่ะ
ใหญ่จริงๆเอาอย่างแน่นี่ครับเนี่ย
แม่นหมดเลยค่ะ
ที่นอนด้วยบ่
บ่เบาค่ะ
ยันมันอยู่จ้อยเมืองข้างแห้งเลย
นี่ผักสวนครัว มะคุงครับมะละกอ
มันหุ่งบ่
มะคุงรักผักอีเลิศเขาเนี่ยเนี่ย
มวยมาละกอ
ใส่ก้อยเนี่ย
เอามาครับพี่พี่พี่
เอาเอา เอาใส่พุ่นละขั้นเลยต้นหลังนี่ ส่งสไนแล้วส่งสไนแล้ว เขาว่าไฟไหม้บ้านเนาะ
พี่พี่พี่
เอาสิแบกอีกคนเดียวนั่นหรอ ไปยกด้วยไปยกช่วยนะ
บองยอง บองยองกันบองยองกันใส่บาให้ไอ้
โอ้สุดยอดนะพอกล้อง
โอ้ยบอกมาจิ้มเขาโอ้ยกูจ้อยอยู่ที่บักหยอง
กูว่าเขามันเบา
เอาไว้เดี๋ยวก่อน
ไอ้คน
บักหยอง
อ่ะยกมาเดี๋ยวถ่ายรูปให้นะ
หยองหยอง
ตายแล้ว
ตำหนาผม ก็ดีว่ากูยกสูงเนาะเออตามหนามึงเอ้ยแต่ตีน
นักตาย
มันดีแล้วกันมันแม่นตีนอะไรตีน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  มึงอย่างนี้มันได้อยากใส่เกลือ
<laughs>
โอ้ย สีสลอก
เอ้ยดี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  บนัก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 
มันจะรูดหรอก
เอานี่ใส่ท้ายกระบะเนี่ยโอ
กระบะกระบะ
้
ใส่กระบะนี่ ว่าสิแบกไหม
อย่าแบกไปเนี่ยเอา
เอาขั้นนั้น มันจะมาหมวกกันนะ โอ้ยเต้นเต้น
บ้านบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านทรง
เอาเอาไป
เดี๋ยวเจอไม่เจอ กระถิน
เอาเลยป่ะเนี่ย
เฮ้ยกระถินโอ้ยตัวใหญ่ใช่ปะ
ปลากระเฉด
ปลากระเฉด
ถ้ามันอยู่น้ำกับปลากระเฉดน้ำ
เฮีย เดี๋ยวเฮีย ขัดเฮีย ขัดเอาไว้ยังสิบ่เกินสองเดือน มีเลียดขึ้นเฮียนแท้ นี่เลีย
ก่อนเรือ โต๊ะใจ
มีเลียดขึ้นเฮียนแท้แต่เดี๋ยวมาไว้ทั้งเฮียน
โอ้คือโต๊ะใจแผลใจ
มะละกอเตี้ยวะ
โอ้
อะไรก่อนนะ
มากินลักกี้เส
บ่เออเหยียบตีนกู ว่ากตีกูไม่คุณค่าสำหรับมึงหยัง ว่าตีกูไม่ไปเหยียบมึงหยัง
โอ้ โอ้เห็ดบาปอะไรวะ
เฮ้ประกันกระเป๋าเขียวก็ยังมาน้ำอยู่มันก็เฮียหมดแล้ว
เซ รอบที่สองอีกสี่คันนะครับ
กูติดเสียกูติดเสีย กูเล่นเลย
ย้ายบ้านเสร็จแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้ย้ายเสร็จแล้วเด้อ
ย้าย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 เสร็จแล้ว
เสร็จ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 แล้วเฮ้ย
สองรอบ <laughs> สองรอบ
อ่านี่คือตอนนี้เรา ปกติเราย้ายแค่เพื่อนของเพื่อนของเพื่อนตองคนเดียวนะครับ เพื่อนบ้านก็เขาอยากมาอยู่ด้วยมันอบอุ่นดีเนี่ย
อืม
คนไทยแคนาดาเรามันอบอุ่นดีก็ขอมาอยู่ด้วยกัน ตรงไหนสบายใจเราก็ไปเนาะ
ครับ
อยู่ด้วยกัน แต่ขอบคุณของข้าวน้อยมันมีเขาบ่ได้เพีย
เขาหน่อยกับขาไม่อะไร
โอ้ย
เอาขึ้นนั่นมาแต่ว่า
อืม
ว่าโอ้ย